มาคุยกันต่อนะครับกับเส้นทางสู่ความรวยนะครับจากดาวิน่าเห็นหลายคนแล้วนะครับที่อาจจะมีงานประจำอยู่ แล้วก็ได้ลองทานดาวิน่าปรากฏว่าเห็นผลจริง ๆ แล้วก็เลยนะครับมาสู่การเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เกิดรายได้ได้เหมือนกัน บางคนนี่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับก็ลองใช้ดาวิน่านะครับแล้วก็เห็นผลแล้วก็มาเป็นตัวแทนจำหน่าย อันนี้ก็เป็นรายได้เสริมแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณสามารถเป็นตัวแทนของดาวิน่าได้ทั้งหมดเลย วันนี้นะครับเราจะคุยกันกับ 2 ท่านนี้ที่จะพูดคุยกันในรายการนะครับถึงรายละเอียดของการได้ลองทานดาวิน่าเป็นยังไง และมาเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเป็นยังไงนะครับสร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณอ้อแล้วก็คุณปอครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ค่ะสวัสดี
นะ
ะนะคะ
ค่ะ
ฮะ
โอ้โห
สาวสวยสาวสวย
สวยทั้งสองท่านเลยนะคะค่ะนี่อยากจะบอกเลยนะว่าไม่น่าเชื่อว่าเคยประสบปัญหาในเรื่องของน้ำหนัก
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าเพียวขนาดนี้
หันไปทางนู้นคนนั้นปัญหาเยอะ เนี่ย <laughs> เยอะมากนะฮะไม่
<laughs> เยอะมากเยอะมาก ตั้งแต่ส่วนสูงยันน้ำหนักเยอะจริงๆ
มันไม่สมส่วนเลยสักอย่างหนึ่งนะฮะมาเปรียบเทียบกับสองท่านนี้มันจริงๆนะมันเป็นธรรมเนียมเราเลยนะว่าใครมาเนี่ยนะครับขอดูรูปร่างนะกันสักไม่ใช่เธอไม่ใช่ปณิตานะครับ
นะคะค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อไม่ใช่หนูเหรอ นี่ นี่
โอเค
ผม
เตรียมชิ่งจะเดินแล้วนะ
คุณอ้อ
อ่ะ
อ่ะโอเค
เชิญ
ขอเชิญ
ได้ค่ะ
ค่ะนี
โชว์รูปร่างกันนิดนึ
โอเคได้ค่ะ
่โอ้โห
งนี่คุณผู้ชมฮะ
อันนี้ค่ะโอเคค่ะ
เห็นไหม
โอ้โห
ต้องอย่างนี้ไหมคะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นี่โอ้โห
นี่ คือก็ได้กระชับสัดส่วนนะขอบคุณมากครับต่อไป
เปรียวมากก็ได้น่ารักมา ก
เชิญครับ
นี่
นี่ดูนี่สักก่อน
เห็นไหม เปรียวจริงๆนะ
โอ้โห ใครอยากมีหุ่นแบบนี้นะคือสังเกตดูแต่ละคนไม่มีหน้าท้องเลยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ นั่นน่ะสิแต่หนูเนี่ยเพียบเลยอ่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะค่ะโอ้โหนะนอกจากสวยขนาดนี้หุ่นผอมเพรียวขนาดนี้แล้วก็ยังรวยด้วยการทำธุรกิจด้วยนะ
ครับ อือฮึ
นี่วันนี้มาแนะนำเคล็ดลับดีๆกันนะคะเริ่มต้นจากการรู้จักดาวิน่าก่อนเลยรู้จักดาวิน่าได้ยังไงเอ่ย
คือเริ่มจากเมื่อก่อนนะคะคืออ้อจะแบบเป็นคนอ้วนแล้วก็แบบเหมือนรู้สึกแบบกินแบบอึดอัดมากคือเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดแล้วแบบว่าเสื้อผ้าที่เคยใส่ได้มันเริ่มคับใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อือฮะ
คือจะแบบคือแบบพออายุเรามากขึ้นเหมือนใกล้40แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
การเผาผลาญสารอาหารมันก็น้อยลงมันก็ลดยากอะไรจะออกกำลังกายก็ไม่มีเวลาเพราะเราต้องทำงานด้วย
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำว่าเอ้ยลองทานดาวิน่าสิ
อือฮะ
ตอนแรกเราก็ยังไม่กล้าทานเพราะว่าแบบไม่เคยทานอาหารเสริมอะไรเลยจนแบบเราก็ต้องแบบขอเวลาศึกษานิดนึงว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรไหม
ค่ะ
ครับ
อือฮะ
ก็เลยพอเราเริ่มตัดสินใจเริ่มทานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าระบบขับถ่ายเราดีขึ้นเพราะว่าจากที่อาหารของมันของทอดที่เราชอบกินนะคะมันก็ขับถ่ายออกเป็นน้ำมันหมดเลย
อื ม ค่ะ
อ้าวเหรอฮะ
แล้วทีนี้พอทานไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง คือรู้สึกตัวเบาเลยค่ะก็คือว่าน้ำหนักจากที่เคย56ลดลงเหลือ52
ค่ะ
อือ
โอ้โ
แล้วก็มีแต่คนทักว่า
ฮึ
ห
เอ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบดูหุ่นดีขึ้นรู้สึกผิวใส
ครับ
อ๋อ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผอมเพรียวขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมพี่อ้อ
ใช่ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยเนาะ ค่ะเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกเลยไหม
นะคะ ใช่แล้วก็คือวันแรกที่ทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราถ่ายออกมาเป็นน้ำมันเลยทุกอย่างที่เรากินมา
เออ
ครับ
นะ
นะคะ
ผมอยากรู้ว่าอย่างคุณอ้อเนี่ยทำอาชีพอะไรฮะ
ค่ะ คือเป็นผู้จัดการบริษัทอยู่ดูแลเรื่องผมร่วงผมบาง
ครับ ผมร่วงผมบาง
<laughs> ไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทได้ไหมคะ
ผมร่วงผมบางพี่คะหนูก็มี
โอ้โห
<laughs> ไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทได้ไหมคะ
ไม่คือ
โอเคได้ได้ไม่มี
เออ
การเป็นผู้จัดการเนี่ยมันก็
ปัญหาอือหือ
ค่ะ
งานตลอดเวลาเครียดไหมเครียดไหม
ใช่ใช่เพราะเราเครียดค่ะเพราะเราต้องทำดูแลยอดสาขาด้วยแล้วเราต้องวิ่ง
เออ
เออ
ค่ะ
ไปสาขานู้นสาขานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ครับพอเครียดมันก็
ค่ะ
แล้วก็ใช่เพราะว่าบางทีงานเราอะเราอยู่ในห้างเราเลิกงาน3
กิน ครับครับ
ทุ่มเวลาออกกำลังกายก็ไม่มีเราต้องตื่นเช้าฝ่ารถติดไปทำงาน
อือหือ
อือฮะ
เพราะฉะนั้นออกกำลังกายยากมาก
ค่ะ
โอ้โห
คือเราก็ต้องหาตัวช่วยค่ะ
เออ
ก็เนี่ยตัวช่วย
ค่ะตัวช่วยเห็นผลทันทีเลยตั้งแต่เม็ดแรกที่บอกว่ามีการขับถ่ายออกมา
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนบอกแบบนี้เหมือนกันหมดนะเออนะคะเพราะว่าเห็นจริงๆค่ะอ่ะมา
มาดูทางนี้กันบ้างนะครับคุณอ้อ นะฮะ
เอาคุณปอค่ะ
คุณปอคุณปอคุณปอนะฮะคุณปอนะฮะคุณปอคือปกติทำอะไรอยู่ฮะ
คือปัจจุบันนะคะปอรับพริตตี้
ครับ
ค่ะพริตตี้ MC แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยค่ะน้ำหนักปอขึ้น
อ่าฮะ
ก็เลยบ่นกับพี่อ้อว่าเออน้ำหนักปอขึ้นอ่ะพี่อ้อแล้วแบบ
อืม
คือเวลาเราใส่ชุดอะไรบางทีมันจะเกินไปหมด
อือฮึ
เพราะว่าเรา
เนื้อมันปริออกมาเอ
ปรีไปหมดแล้วเราเป็นคน
ครับ
อ
ที่สูงแล้วรูปร่างจะออกแบบ อวบๆอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบ่นกับพี่อ้อพี่อ้อก็เลยแนะนำเป็นดาวิน่า
อ่าฮะ ค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็เลยปอก็เลยทานมาประมาณ1เดือน
ครับ
น้ำ
ค่ะ
ตอนแรกทานมางงมากค่ะ1เดือนปอลดไป3โล
โอ้โห
อ่า นี่ใช่ไหมนี่รูปคุณปอใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
after before ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะตอนนั้นประมาณเกือบ60นะคะ
ดูขานะดูขาตอนเกือบ60นะดูขาตอนเกือบ
รูปร่าง
ครับ
60
ครับ
แล้วพอมาตอน50กว่านี่
เออ
ขาเล็กลงถนัดตาเลยเนาะ
ใช่
ครับ
นะคะค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะจริงๆการเรียกว่าอาชีพเราแบบอย่างพริตตี้แบบเนี้ยก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพรูปร่างอยู่แล้วคือ
ค่ะ
อ่าฮะ
มันเกินความการควบคุมเหรอหรือว่ายังไง ตอนนั้น
ถามว่าบางทีเราเลิกงานเย็นหรือว่ามืดอย่างเงี้ยค่ะจะกินมื้อดึก
อือฮึ ครับ
ใช่มันหิวอ่ะมันเหนื่อยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้นะคะค่ะ
กินมื้อดึกเราก็มันก็เหมือนว่าสะสมมาเรื่อยๆแล้วเดวิน่าก็กินเข้าไปเพื่อขับไขมันหรือว่าพวกแป้งพวกน้ำตาลออกมาค่ะ
อือหือ
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นของมันน้ำตาลเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดวิน่าเอาอยู่แน่นอนค่ะ
ค่ะ
อ๋
แน่นอนเลยใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
อ
แล้วคุณสาวๆอ่ะปฏิเสธไม่ได้หรอกน้องชอบกิน
ครับ
ใช่
เค้กน้องชอบกินขนมหวาน
ของทอดนี่ของมันนี่คือของโปรดปราน
โอ้เห็นป่ะนี่ พูดเรื่องของกินนี่ไม่ได้เลยนะเพราะแบบโอ้โห มันจะหูตาแบบแพรวพราวทันทีนะพี่ตี้จริงๆนะ
<laughs> ครับ ตอนครั้งแรกที่ลองทานตกใจไหมกับสิ่งที่เราเห็นที่มันออกมาตอน
ค่ะ
คือตอนแรกตกใจยอมรับว่าตกใจมากแล้วรู้สึกเฮ้ยอะไรอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
<laughs> คือแบบว่า
เออ
คือแบบทำไม
นี่อยู่ในร่างกายฉันเหรอเนี่ย
ใช่ ใช่
<laughs> ครับ
แต่ว่า
ครับ
เออ
ตอนหลังๆก็โอเค
ก็ตกใจก็โอเค
รู้สึกว่ามันสบายตัวคือแล้วตอนเช้าตื่นมาคือปกติถ้าเกิดเราทานมื้อหนักๆตอนเย็นๆเนี่ยตอนเช้าตื่นมาแล้วหน้าจะบวม
ค่ะ อื
แต่ตอนเนี้ยตื่นมาหน้าไม่บวม
ม ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ไหนเอามาลองหน่อยสิ <laughs> น่าจะบวมเปล่านะฮะ
เออ ตื่นมาน่าจะบวมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่หลายคนบอกว่าอุ้ยกลัวลดน้ำหนักแบบนี้หรือว่ากินแล้วน้ำหนักมันลดแบบนี้แบบ มันวูบวาบไหมหัวใจมันเต้นแบบผิดปกติหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ไม่เป็น อันนี้ไม่เป็นเลยค่ะเพราะว่าอันนี้มันผลิตจากธรรมชาตินะ
ค่
ครับ
คะทุกอย่างคือผ่านการตรวจสอบอย.
ะ
100%แล้วล่ะ
อือฮึ
อ่าฮะ
คือธรรมชาติ100%เลยแล้วก็คือไม่มีโยโย่ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอน
ครับ
อื
คืออันนี้มันไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก
ม
ใช่มันเป็นอาหาร
มันไม่ใช่ยา
เออ
เสริม
เป็นอาหารเสริมที่จะคอยแบบดักจับไขมันนะครับไม่ให้ดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะฮะ
ค่ะ จับไขมัน
การทำงานของเขานี่ก็คือเห็นบอกมี3 step การทำงานอ่ะยังไงบ้างอธิบายให้ฟังนิดนึงฮะ
เป็นใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วคือเขาจะช่วยดักจับแป้งน้ำตาลไขมันใช่ไหมคะก็
ครับ
ค่ะ
คืออันนี้คือ Fit and Firm คือช่วยรักษาการเผาผลาญด้วยแล้วคือช่วย
ค่ะ
อือฮึ
กระชับ นะคะก็คือมันมีสารสกัดใช่ค่ะ
ร่างกายด้วยล่ะเออนะคะค่ะแล้วเห็นบอกมีความ
นะ ครับ
fresh ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่ามันจะมีพวกตัว คอลลาเจนด้วยนะคะคอลลาเจนเปปไทด์จากปลา
อือฮึ
อือฮึ
เออ
ซึ่งมาช่วยในเรื่องผิวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไหนนะ
นี่
ถึงว่าผิวถึงสวยขนาดนี้
ถึงได้บอกว่าสวยแบบไม่โทรมสุขภาพดีค่ะ
ครับ
เออนะคะแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะดูคุณผู้ชมดูขนาดดูในมอนิเตอร์ไกลๆนี่นะมีความรู้สึกเลยนะครับ
อืม เนาะผิวสวยจริงๆนะคะ
ปาใครไม่เกี่ยวใครไม่เกี่ยวถอยไปใครไม่เกี่ยวถอยไป
แล้วแขนเละ
<laughs> ไม่ใช่แหม
นี่อู้สวยจริงๆเห็นปะผิวสวยมาก
เออครับ
เออสวยได้แบบนี้เพราะทานดาวิน่าด้วยใช่ไหมโอ้นะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกต้องไงก็ต้องออกกำลังกายควบคู่กันด้วยเนาะแล้วก็
ครับ
เออก็ต้องออกด้วยนะ
อือหือ
จะได้มีกล้าม
คะค่ะ
ครับ
เนื้อ
อืมเยี่ยมเลย
อ่ะต่อไปมาพูดถึงเรื่องการเป็นตัวแทนจำหน่ายกันบ้างดีกว่านะครับเห็นผลจากดาวิน่านะฮะเป็นที่เรียบร้อยประจักษ์กับตัวเองละแล้วก็ตัดสินใจนะครับมาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเริ่มต้นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างคุณปอ
ก็จริงๆแล้วคืออย่างที่บอกไปพอเราเริ่มเห็นผลใช่ไหมคะว่าเอ้ยเรา
ครับ
ค่ะ
ลดลงแล้วเอ๊ะทำไมเราไม่เป็นตัวแทนเองเลย
อ่ะครับ
นั่นแหละค่ะเพราะรู้สึกว่ามันก็เป็นรายได้ที่ดีด้วยอะค่ะ
อ๋อ
อือฮึอือฮึ
ค่ะนะคะ
ครับ
เพราะว่าอีกอย่างพอเราบอกต่อคนรู้จักคนรอบข้างที่เขาทดลองแล้วเขาเห็นผลเขาก็มาทำต่อจากเรา
อือฮึค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าเราก็คือเหมือนว่าเราส่งมอบความสุขดีๆเรื่องสุขภาพดีอะไรให้คนอื่นๆเราก็รู้สึกเราก็สุขใจด้วยนะคือได้ทั้งรายได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ได้สุขภาพดีด้วย
ค่ะนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่า
เริ่มต้นทำยังไงพี่อ้อ
คือจริงๆพี่เริ่มมาประมาณ1เดือนก็คืออย่างที่บอกไปว่าพอเราเริ่มเห็นผลแล้ว
อือฮึ
ครับ
เราก็โอเคสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยคือ
ค่ะ อ๋อคือต้องสมัครไปเป็นตัวแทนจำหน่ายอือฮึค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเสร็จแล้วก็คือสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๊บเนี่ยเราก็อย่างที่บอกไปว่าเราเริ่มมีคนรู้จักเราก็คือบอกต่อคนรอบข้าง
อ่าฮะ อืม
ซึ่งพอคนรอบข้างเขาเห็นผลเขาก็บอกต่อกันไปอีกทีหนึ่งซึ่งโอเคตอนนี้คือเรารู้สึกว่ารายได้โอเคเลย
อือฮึ แล้วสมัครยังไงอะฮะ
<laughs>
โอ้
มีขั้นตอนการสมัครยังไงไหมเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ย
ต้อง นั่นน่ะสิยุ่งยากหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสนใจค่ะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือว่าสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะซึ่งเบอร์ที่เราจะให้ไว้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทั้งรวมทั้ง
อ่ะ
LINE ID ด้วย
ได้เดี๋ยวเบอร์
อ่
นะคะที่หน้า
นี่ในเบอร์ขึ้นอยู่หน้า
า
จอใช่แล้วค่ะ
จอนี่นะฮะ 090
090 113 1611 ค่ะ
113 1611นะฮะโทรไปถามรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยทั้งเรื่องราวของดาวิน่าแล้วก็เรื่องราวการเป็นตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ ใช่ คือสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อลองไปทดลองใช้ทานเองหรือ
ค่ะ
ครับ
ทำเองสักเดือนหนึ่งก่อน
ว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายใช่
ครับ
อือหือนะคะค่ะทานยุ่งยากไหม
ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ คือจริงๆแล้วแนะนำนะคะว่าคนที่ท่านที่ว่า ลดน้ำหนักไม่เยอะ คืออยากแค่ควบคุมก็วันละเม็ด
ค่ะ
ครับ
นะคะก่อนอาหารมื้อเย็น
ค่ะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักเยอะๆก็คืออย่างคนที่น้ำหนักอ้วนมากๆก็อาจจะเป็น1เม็ดก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นเลยแต่อย่างอ้อเนี่ยจะทานแค่1เม็ดก่อนอาหารกลางวันเย็น
อ๋ออย่างหนึ่งกล่อง
อ๋อ
ค่ะ
นี่มีกี่เม็ดอะ
30เม็ดค่ะ
30 เม็ดถ้าทานวันละเม็ดก็ได้เดือนหนึ่ง
30 เม็ด
ใช่ค่ะก่อนอาหารประมาณ 15นาที
ได้เดือนหนึ่ง นะครับ
นะคะ
นะคะก็คือเลือกเอาอาหารมื้อหนักว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
อย่างพี่อ้อกินมื้อหนักเอาช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น
ใช่
ครับ
พี่อ้อก็เลยกินเช้าเที่ยงกับ
ใช่เพราะมื้อเช้าก็ไม่ค่อยอะไร
สอง
เย็น
เม็ด
ใช่ค่ะ
เออแล้วของน้องปอทานยังไงเอ่ย
นะฮะ
ก็ของปอจะบางทีก็จะทานเที่ยงหนึ่งเม็ด
อ่าฮะ
เย็นหนึ่งเม็ดแต่ถ้าสมมติว่าตอนเที่ยงเราไม่มีเวลาที่จะได้ทาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีตอนเย็นรวดทีเดียวเลย2 เม็ดได้ค่ะ
ก็ได้ใช่
ได้
อ๋อ
ไหม
เลยค่ะ
ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะดักจับไว้ก่อนไง
ใช่
เออ
กล่องเท่าไหร่นะเนี่ย
ราคาปกติ2,500แต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเหลือ1,500ค่ะ
กล่องละ 1,500
ใช่แล้ว
ค่ะ
ค่ะนะคะแต่ว่า
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวแทนก็ได้ราคาที่ย่อมเยากว่านั้น
โอ้เนาะ
ใช่ค่ะ
อีกก็ไปทำกำไรได้
ใช่
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
รายได้ดีไหมกระซิบถามคุณปอหน่อยอ่ะคุณปอ
เลย อ่ะเดือนหนึ่งเอาบอกเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะ
เดือนหนึ่ง ฮะ
ค่ะเดือนหนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่า5,000 บาท
ครับ
ไม่ต่ำกว่า 5,000
อืม
เริ่มแรก
บาทอันนี้
เป็นรายได้เสริมที่ดี
เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มอ่ะ
เพิ่งเริ่ม เป็นบางนึกถึงนักศึกษาไง
ค่ะ อืม
นักศึกษานักเรียนที่อาจจะอยากมีรายได้เสริมนะครับก็สามารถไปแนะนำตัวนี้ต่อเนื่องได้นะครับผมครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ดีจริงๆด้วยนะเพราะว่ามีคำยืนยันนะคะจากหลายท่านเลยทีเดียวที่สำคัญหลายคนกังวลในเรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องกังวลเพราะว่าผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
อือฮึ ครับ นะฮะ เอามาของดีๆแบบนี้
โอ้ เอาสิ
เอามา
หุ่นจะได้ผอมเพรียวแบบนี้แล้วก็ผิวจะได้สวยด้วยแต่มันไม่เพิ่มความสูงใช่ไหมคะพี่
<laughs> เออ <laughs> ถ้าดาวิน่าผลิตมาเพิ่มความสูงเมื่อไหร่นะฮะมีลูกค้ารออยู่เลย
มาที่ตามรอหมดเลย
นะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่มความสวยไปก่อนขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผมขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะสนใจดาวิน่าก็ติดต่อไปได้เลยตามตัวแทนจำหน่ายนะคะหรือว่าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ search ไปได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะก็
ครับ
search ไปดาวิน่าได้เลยแล้วก็เบอร์โทรขึ้นให้ด้านล่างหน้าจอนี้แล้วนะคะ
ย้ำกันนะครับ 0901131611 นะครับผมโทรไปได้ครับช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของบุราณเบญจรงค์ครับ
ค่ะ